สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมเนาะนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในลัคนาสิงห์ก็สามารถดูได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและเขา ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยค่ะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อยค่ะ ชาวราศีสิงห์ คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ราศีสิงห์ ตอนนี้คุณและเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ เดท <laughs> จบกันไปแล้วเหรอคะ กลัวอะไรบล็อกกันไม่คุย จบ ไม่คุย นิ่งนะคะ เก้าถ้วย Seven of Swords 10 ดาบ เอาไม่ใช่ดิ ใช่10 ดาบนะคะ Magician มันยังมีความปรารถนาว่า สิ่งที่มันเสียความรู้สึกไป สิ่งที่มันล้มลงไปเนี่ย มันจะกลับมาได้นะคะ คือถามว่าจบอยู่ แต่ก็ไม่ได้ปล่อย มันยังกอดไว้อยู่ กอดความรู้สึก กอดอะไรสักอย่างหนึ่งไว้อยู่นะคะ แต่มันไม่รู้ว่าจะทำยังไง อาจจะมีการปิดกั้นบล็อกกัน ไม่คุยกันนี่แหละ มันไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็หวังว่า เนี่ย โอ้โห มาคู่กันเลยนะคะ สองดาบ นิ่ง อีโก้มา อีโก้กลับนะคะ Judgment การปลดปล่อย ความทุกข์ ปลดปล่อยทุกอย่าง นิ่งนะคะ นิ่ง นิ่งเหลือเกิน นิ่งเหลือเกิน ทั้งที่อยาก take action แต่ก็นิ่งนะคะ อยากแสดงออก อยากทำอะไรก็นิ่ง นะคะ Judgment เนี่ย บางทีมันรู้สึกอึดอัดนะ เก็บคำพูดเก็บความรู้สึกไว้เนี่ยบางทีมันอยากปลดปล่อยมากเลย นะคะแต่ทำไมเลือกที่จะนิ่งอยาก take action ก็นิ่ง เป็นแบบนั้นกันเลยแล้วมันกลายเป็น ไม่กล้าพูดกลัวที่จะพูด กลัวที่จะ อะไรแบบนั้นอะเหมือนกลัวว่าตัวเองจะโง่ กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าตัวเองโง่หรือว่าอะไร ความรู้สึกลึกๆมันเหมือน ถ้าทำแบบนี้เราจะเป็นคนโง่ไหมอะไรแบบนั้นเนี่ยนะได้แต่วิงวอนและปรารถนาว่าเฮ้ยนะคะ มันเหมือนถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ตัวเองหรือใครสักคนหนึ่งพิสูจน์ตัวเองนะคะกับสิ่งที่มันเสียไปเนี่ยล้มลงไปเนี่ยนะพิสูจน์ตัวเองนะคะก็จะตัดสินใจ ที่จะรักษาไว้นั่นแหละนะเพราะว่ามีความรู้สึกมันกอดความรู้สึก กลับมารักตัวต่างคนต่างรักตัวเองกอดความรู้สึกตัวเองนะคะไม่พูดความจริง รอที่จะพูดแต่ก็ไม่ยอมพูดอยาก take action ก็ไม่ยอม นิ่งกันมากๆเลยพลังงานตอนนี้นะคะ ยอมหักไม่ยอมงอเดท จบก็จบ นะคะอีโก้มากเลยยอมหักไม่ยอมงอทั้งที่ลึกๆแล้ว มันยังอยากที่จะ มันอึดอัดมันอยากพูด อยากแสดงออกให้เห็นอยากเรียกร้องความเป็นธรรม อยาก take action อยากถามอยากแบบอะไรก็ตามแต่มันกลัว กลัว ว่าตัวเองจะทำอะไรโง่ๆกลัวว่าตัวเองจะ ถูกมองว่าโง่ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แค่คำพูดของคนอื่นหรือมีบุคคลอื่นเข้ามาด้วยมันเป็นการ คิดว่าตัวเองอยู่ได้มีความสุขแต่มันเป็นการโกหก นะคะลึกๆมันยังมีอะไรที่มันติดอยู่ในใจ ติดอยู่ในใจ นะคะ มาดูกันนะว่าแล้วเดือนพฤษภาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นคนที่คนคบด้วยก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินธาตุลม ธาตุน้ำ นะคะ ธาตุไฟ คนวันพุธ วันศุกร์ วันอังคาร นะคะ มาครบทุกธาตุนะคะ อาจจะเป็นคนที่ปากแข็ง การแสดงการกระทำส่วนทางกับความรู้สึก นะคะ มันยังมองกันว่ายังสำคัญยังมีค่าอยู่นะคะ แต่เลือกที่จะไม่พูด ยอมหักไม่ยอมงอจริงๆ อีโก้ทั้งคู่เลยนะคะมาดูกันว่าแล้วยังไง แล้วยังไงนะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยนะคะ เสียความรู้สึกไปเลย เหนื่อยที่ต้องพยายาม ง้อ เครียด คิดไม่ออก ทำยังไง ยังหวงอยู่นะ ยังมองว่าเป็นสิ่งที่เลอค่าดู เขามองเหรียญนี้แบบ เลอค่ามากๆ สำคัญมากๆนะคะ พิจารณาและไต่ตอง อยู่แบบนั้นอยากทักหาแหละ อ่ะ ฟ้ามีความรู้สึกว่า นิ่ง อีโก้ แต่จริงๆแล้ว อยากทักหา อาจจะมีการทักหาก็ได้นะคะ เครียดอยู่ จะง้อยังไง เครียด จะง้อยังไง นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ High Priestess Chariot วางแผนที่จะกลับมาอยู่ คิดถึง มีอีโก้นะ ไม่อยากพูดหรอกนะ นิ่งนะคะ แต่อยากทักหาจริงๆแล้วอยากทักมาก อยากทักมาก เขาอาจจะพิมพ์ข้อความแล้วแต่ว่าไม่กล้าส่งก็ได้นะคะ บางทีมันก็เหมือน พยายามลุกขึ้นมาทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวของเขา หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะ อยากทักหา แล้วเริ่มอยากทักหาแล้วนะคะ มันเป็นการเริ่มอยากทักหา อยากง้อแล้ว มันคิดถึงมากๆแหละ แล้วก็วางแผนที่จะกลับมา ใครสักคนหนึ่งนะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ก็เริ่มที่จะทักหา เริ่มที่จะตัดสินใจ เริ่มที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรที่ตัวเองไม่ได้ทำ แบบที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน นะคะ ฟ้าว่ามันไม่อยากสูญเสียนั่นแหละนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียด คิดมาก คิดเยอะ บางทีอาจจะ ทำยังไง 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 นะคะ ติดอีโก้เหลือเกินนะคะ ติดปากหนัก ปากหนัก ปากแข็ง ปากหนักนะคะ ไม่รู้จะ ทักยังไงดี จะพูดยังไงดี แต่มันมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวอยู่นะคะ ความดื้อๆอยู่ ดื้อๆอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ย มันดูหน้ากระหยิ่มยิ้มย่อง แผนสูง แผนการอันชั่วร้ายอยู่นะคะ <laughs> แผนชั่วร้ายอยู่นะ ลึกๆนะคะ ลึกๆมันมีการวางแผนที่จะกลับมาอยู่ เพราะฉะนั้นความรู้สึกลึกๆเนี่ยมันคิดถึงและอยากกลับมา อยากทักหากันอยู่ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่ามันใครจะเริ่มก่อนนะคะ ใครจะวางอีโก้ก่อน ใครจะแบบ มันปากหนักอะนะเอามาดูกันข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ คนวันจันทร์ก็มานะคะ ใครจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ ใครจะเป็น take action ก่อนนะ อะไรแบบนั้นนะคะ เขาสูญเสียทุกอย่างไปแล้วหรือเปล่านะคะ เขาได้สูญเสียทุกอย่างไปแล้วไหมนะคะ ถ้าฉันขอร้องให้คุณอยู่ คุณยังจะจากไปไหม คุณยังจะจากไปหรือเปล่านะคะ ฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ ให้ชัดเจน หนึ่งดาบ นะคะ คือความชัดเจน เขาต้องการพื้นที่ ความรักครั้งนี้ทำให้เขากลัว Yes or no คุณสำคัญแหละนะ คุณเป็นคนที่พิเศษแหละนะ ความรักแต่ความรักก็คือคำตอบของทุกอย่างนะคะ คุณทำให้เขาทำในสิ่งที่ไม่ดี เขาจะมาหาคุณแน่ๆ เชื่อเขาสิ <laughs> เขาอยากเริ่มต้นครอบครัวกับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นครอบครัวกับคุณ โอ้ ขอคำปรึกษาจากมืออาชีพด้วย นี่ นะ ไปดูดวงหรือไปปรึกษาคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความรักมาหรือเปล่า เนาะนะคะ ค่อนข้างที่จะเริ่มปรึกษาคนโน้นคนนี้แบบเฮ้ยทำยังไงดีโน่นนี่นั่นนะคะ มีแผนการ โอเค มาดูกันนะคะว่า ไพ่ จะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเขาและคุณในอนาคตนะคะ คุณและเขาในอนาคตไพ่อยากบอกอะไรคะ Turn on your heart light ก็เปิดสวิตช์ในหัวใจของคุณเนี่ย ฟ้าว่าน่าจะ เฮ้ย เขาก็บอกว่าถามตัวเองนะว่าคุณ ต้องการความรักจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะมันจะต้อง กอดคอกันให้แน่นนะ มองอนาคตร่วมกันเนี่ยก็ฟังเสียงหัวใจตัวเอง อย่างที่บอกตัวเขาก็อยากให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ Turn on your heart light เปิดไฟในหัวใจของคุณ เพราะว่ามีโอกาสที่จะ เปิดสวิตช์ไฟนะ Freedom นะคะ ไม่มีอะไรหยุดคุณได้ เส้นทางนั้นชัดเจนถ้าคุณต้องการให้เป็น รอก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนเกินไปให้เวลานะคะ ฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่ในขณะนี้ความรักของคุณเติมเต็มฉันด้วยแสง ฉันรักคุณ รักในมันเกี่ยวข้องกับอดีตชาติด้วยคุณและเขานะคะมีเรื่องของอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ที่ต้องถอยห่างกันไม่คุยกันตัดขาดการเชื่อมต่อในตอนนี้ แต่เพราะว่าคุณน่ารักคุณคู่ควรที่จะถูกรัก ไม่ต้องห่วงเลยนะคะนะ ถ้าคุณเชื่อมันอยู่ที่ความเชื่อของคุณ นะคะ ความสงบจะได้คำตอบ success ต้องนิ่งก่อนนะคะคุณถึงจะได้คำตอบและคำตอบนั้นมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ protection การปกป้อง การพยายาม แล้วก็ความกล้าหาญ กล้าที่จะ ลุกขึ้นมาทำพยายามปกป้องเพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยใครสักคนหนึ่งกล้ามากๆนะคะที่จะปกป้องความรัก ใครสักคนหนึ่งก็เชื่อในตัวเองแล้วต้องยอมรับคำตอบนั้น นะมันอาจจะไม่ได้คุยกันมันอาจจะเป็นช่วงที่ถอยห่างนี่แหละทำให้รู้นะ แล้วมันพลังงานส่งถึงกันได้ด้วยนะคะความรักของคุณเติมเต็มฉันด้วยแสงผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว เรื่องราว ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเรื่องของอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าตอนนี้ใครกระทำกับใครมันเป็นผลมาจากอดีตชาตินะคะ ความยืดหยุ่น ไม่ต้องไปกำหนดหรือฟิกอะไรมันเกินไปนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปแหละนะคะโซเมต นี่คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกๆสถานการณ์ออกไปเรียนรู้ชีวิต นะคะ แล้วก็ยืนยันการเติบโต รู้จักที่จะทำตามเป้าหมายความฝันของตัวเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าลืมที่จะทำตามเป้าหมายของตัวเองนะคะยืนยันการเติบโตฟ้าว่าเติบโตทุกอย่างนั่นแหละนะอะไรก็ตามที่คุณรักดูแลทนุถนอมเอาใจใส่ ปลูกดีๆรดน้ำพรวนดินดีๆมันเติบโตแน่ๆแอปพลิเคชัน กำลังจะสอนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณคุณกำลังเรียนรู้อะไรผ่านแอปพลิเคชันหรือการเติบโตทางจิตวิญญาณแหล่งพลังงานชีวิตเนี่ยคุณกำลังเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง จากแอปพลิเคชันแต่มันเป็นการเรียนรู้ที่จะทำให้คุณเจอแหล่งพลังงานชีวิตของตัวเองแล้วเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาของจิตวิญญาณ นะคะ คุณกำลังจะเติบโต ขึ้น go with the flow ตัวคุณหรือตัวเขากำลังเรียนรู้และที่จะเติบโตนะคะ จักรวาลปกป้องคุณอยู่แล้วปล่อยทุกอย่างมันเป็นไปอะไรปล่อยได้ปล่อยอะไรยอมได้ยอมนะคะ คุณไม่ต้องกลัวเลย connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอีก นะถือดอกบัวสีขาวแบบนี้จิตบริสุทธิ์จิตอันที่เป็นคุณงามความดีของคุณ สามารถคอนเนคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณปรารถนาคุณย่อมได้อยู่แล้ว นะคะสำเร็จอยู่แล้ว นะแต่ก่อนที่ทุกคนจะสำเร็จเนี่ยคุณต้องลงมือทำด้วยคุณจะต้องมีความกล้าหาญและทำในสิ่งนั้นเพราะว่าคุณแม้แต่เรื่องงานของคุณด้วยนะคะนะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงศึกษาเรียนรู้กำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เดี๋ยวคุณจะ เติบโตนะในสิ่งที่คุณเรียนนะคะคุณจะเข้าใจคุณจะเก็ต คนคนนี้เป็นคู่ของคุณแหละคู่ที่จะก้าวไปด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวย เดินไปด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวย คือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรืออึมครึมหรือ มันรู้สึก มันมองไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่มันมองเห็นอะไรในตัวกันและกัน อย่างที่มองพระจันทร์พระจันทร์ไม่ได้สว่างจ้า นะ แล้วก็มี ข้างขึ้นข้างแรมด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่ลึกลับ ค่อนข้างลึกลับแต่ต่างคนต่างมองเห็นอะไรในตัวกันและกันมองเห็นข้อดีมองเห็นความพิเศษ นะในตัวกันและกันอยู่เนาะนั่นเองนะคะ คู่นี้ ไปด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยนะ นี่ จิตวิญญาณตื่นขึ้นภูมิปัญญาด้วยนะคะเกิดปัญญา เมื่อจิตวิญญาณตื่นรู้ตระหนักรู้นะคะ นะพลังชีวิตฟื้นฟูถูกการฟื้นฟูได้รับการปลุกให้ตื่น สร้างภูมิปัญญา นะคะ คนเราเมื่อเจอสถานการณ์หรือเหตุการณ์มากระตุ้น จะทำให้แสวงหาทางธรรมหรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเกิดขึ้นเจอ บททดสอบหนักๆอย่างที่บอกมันขึ้นมาเนี่ยนะ10ไม้เท้าก็มีอย่างเงี้ยนะอุปสรรคและปัญหาของพวกคุณนี่แหละที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงเราจะแก้ไขยังไงล่ะ เราจะไปในทิศทางไหน เราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง นะคะ แล้วมันมองเห็นทางเพราะเมื่อมองเห็นทางแล้วมันการฝึกอยู่ตัวเองอยู่เสมอกับการแก้ปัญหาจนเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถ ภูมิปัญญามันเกิดขึ้นตลอดนะมันถูกฝึกเกลาอยู่ตลอดนะว่าเอ้ยเราเจอปัญหาเราแก้ไขแล้วเราไปต่อ เจอปัญหาแก้ไขแล้วไปต่อ เพราะฉะนั้นมันถึงได้รู้จักการใช้ชีวิตและเติบโต รู้จักขอบคุณกับทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันยิ่งทำให้คุณและเขาเติบโต นะคะ เรียนรู้พัฒนาและเติบโตกับไปด้วยกัน มองเห็นอะไรที่มันพิเศษอยู่ในความสัมพันธ์นั้น นะคะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างต่างคนต่างสอนต่างคนต่างเรียนรู้ต่างคนต่างเติบโต ไปด้วยกัน แล้วมันเป็นรักอะไร รักนิรันดร์อมตะ การเดินทางไกล การเดินทางที่เป็นนิรันดร์เป็นอมตะ เป็นอะไรที่ตลอดไป มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ นะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วฟ้ามีความรู้สึกว่า ผิดนะ เนี่ย คือยอมแพ้ คือเหมือนคนที่หัวเราะทีหลังดังกว่านะ ประมาณนั้นนะ หัวเราะทีหลังดังกว่า อาจจะต้อง ยอมในบางเรื่องเพื่อชัยชนะในบางอย่าง นั่นเองนะคะ บางอย่างเราอาจจะต้องยอม คือ go with the flow อะไรยอมได้ยอมอะไรปล่อยได้ปล่อย เพื่อได้รับชัยชนะในบางเรื่อง ยอมก่อนเพื่อชัยชนะ มันเป็นแผนการ มันเป็นแผนการ ไม่ใช่เรายอม เพราะว่า เราโง่นะ แต่มันกลัวว่าตัวเองจะโง่ แต่ไม่ใช่ มันคือยอมเพื่อ ให้เกิด ให้ปัญหานั้นมันชัดเจน พอปัญหามันชัดเจน เราจะแก้ไขเข้าไปแก้ไขได้ นะ บางคนถอยออกมา ไม่ใช่การที่ ยอมแพ้นะ แต่เราถอยออกมาเพื่อมองตรงนั้นให้มันชัดเจน บางทีเรามองใกล้ๆเราอาจจะมองไม่เห็น แต่พอมองห่างๆเรามองเห็นปัญหาแล้ว เราถึงจะเข้าไปแก้ไข นี่คือความฉลาดของ ปัญญาของคุณ นะคะ นี่คือความฉลาดของจิตวิญญาณของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วมันยิ่งถูกฝึกปรือแบบเนี้ย แล้วยิ่งเรียนรู้ยิ่งเติบโตยิ่งเรียนรู้ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งเรียนรู้ยิ่ง แล้วมันแบบโอ้นะคะ ยิ่งเติบโต ยิ่งนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับคุณ มันมีอะไรมากกว่านั้นเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นจริงๆในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ นี่แหละสิ่งที่คุณมองเห็น คุณจะมองเห็น นะ คุณจะมองเห็น วันหนึ่งคุณจะมองเห็น มันต้องอยู่ห่างๆกันนั่นแหละ มันถึงจะมองเห็นนะคะ นั่นเอง แล้วก็ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ร่วมด้วยช่วยกัน ฟ้ามีความรู้สึกว่าคู่นี้นะ อย่างที่บอกมันส่งความรู้สึกถึงกันได้ดีมากๆนะคะ ส่งพลังงานถึงกันได้ดีมากๆ เพราะมันมีจิตวิญญาณของความเป็นคู่ แล้ว ส่งผลในอดีตชาติส่งผลด้วย แต่ยังไงก็ตาม มันมีเหตุที่ต้องชดใช้แต่ในภพชาตินี้คุณก็มีความน่ารัก คุณคู่ควรที่เขาจะมอบความรู้สึกดีๆให้ นะคะนะก็จะประมาณนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นฟ้ามีความรู้สึกว่า คนปากหนักกำลังหาวิธีที่จะ เรียนรู้ที่จะอ่อนยกลงหรือเรียนรู้ที่จะ คือกลัวการสูญเสียนั่นเองนะคะเรียนรู้ที่จะกลัวการสูญเสียสิ่งดีๆไป เหมือนกัน ก็ประมาณนั้นนะ ก็เป็นกำลังใจทุกคนสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ